เยอะขนาดเนี้ย
ร่วงหมดตัวแล้วมั้งเนี่ย
อืม ไม่น่าล่ะ แสดงว่าในบ้านนี่ก็คือขนเขาใช่ไหม
ใช่ในบ้านขนเขาทั้งนั้น
อ๋อเอ๋ก็นึกว่าขนแมวนะเนี่ย
ขนแมวไม่เท่าไหร่
อ๋อจริงๆแล้วเป็นขนเขา
ขาวๆนี่ขนเขา ใช่
เขาผัดขนเขาใช่ไหม
อืมใช่
ผัดเยอะมากเลยนะเนี่ย
ถ้าเราไม่ลูบเขาเขาก็จะร่วงทั่วบ้านนะ
ใช่ไหม
ต้องหมั่นลูบให้เขา อืม
อู้เยอะมากเลย
อืม
เอาตู
บ้านไหนเลี้ยงหมาต้อง
ร่วงหมดแล้วมั้งเนี่ย
ต้องมีถุงมือเดี๋ยวมีอีก เอ๊ะไอ้นอกจากเราจะโกน
เหรอ
<laughs> มาเลย
อันนี้อันนี้รูปวันละกี่ครั้งเนี่ย
โอ้อันนี้แค่ครั้งเนี่ยเราเพิ่งลูบครั้งหนึ่งเดี๋ยวต้องลูบพรุ่งนี้อีกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โหแล้วเดี๋ยวจะเก็บยังไงเนี่ย
ไปสิ
อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งปล่อยนะต้องให้เขาไปวิ่ง
แล้วก็สะบัดก็สะบัดก่อน
ยังไม่ต้องให้เขาเข้าเลยนะเนี่ย มันสะบัดอุ้ยสบายตัวหรือ
สบายตัวคึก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 
สบายตัวสบายตัว ดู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 
เอาเอามานี่อย่าเพิ่งเข้าบ้านลูกมานี่มามานี่มา
สบายตัว ขยับเปลี่ยนที่ไหมขยับเปลี่ยนที่ไหมเดี๋ยวเอ๋จะเอาไอ้นี่มาม็อบโอ้เยอะมากเลย
ดูที่เนี่ยดูสิ
นี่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 แปรงขนด้วยถุงมือนะ
อือ
ยังกระพาไปตัดร้านเนี่ย
อืม
ไปเลย
ไม่ได้จะตัดผม
ออกไปทางนู้นเลย ไปเลยคุณตู้ พาเก้าอี้ไปทางนู้น
ตัวมานี่มา มานี่ก่อนเร็ว
โอ้ย
ประตูมามานี่
บ้านไหนนะคะ
ว้ายยังไม่เสร็จ
มีหมาผัดขนแล้วก็ลูบขนาดนี้นะ ส่งมาดูกันบ้างนะคะ ว่าเยอะขนาดนี้ไหมโอ้โห นี่แทบจะโกลนทั้งตัวแล้วมั้งเนี่ย
อืม